ย้ายด่วนไฮโซแชมป์เหมาลำเฮลิคอปเตอร์ส่งเข้ากรุง ซิ่งเก๋งชนเจ็บหนัก พร้อมน้ำหวานที่สมุย จากกรณีนายจิรัตน์เพชรนันทวงศ์หรือไฮโซแชมป์พร้อมแฟนสาว น้ำหวานรักนภักดิ์วงศ์ธนทัศน์ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว ทะเบียนกพหกสี่แปดสอง นครศรีธรรมราช ชนอัดราวสะพานบ้านหาน หมู่หนึ่ง ตำบลมะเร็ด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สภาพรถพังยับเยิน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย โดยเฉพาะไฮโซแชมป์ได้รับบาดเจ็บหนัก ข้อเท้าขวาหัก หัวเข่ากระแทกอย่างรุนแรง และมีอาการปวดที่แขนซ้าย ขณะที่อาการของน้ำหวานแพทย์ตรวจอาการแล้วอนุญาตให้กลับบ้านได้ ล่าสุดมีรายงานว่าแพทย์เตรียมย้ายด่วนไฮโซแชมป์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมาลำ ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาเพื่อส่งต่อไปรักษาที่กรุงเทพกับแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูก ขณะที่นายพิสารมีแสงผู้เห็นเหตุการณ์และเข้าช่วยเหลือเล่าว่า ขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่บริเวณหน้าบ้าน เห็นรถยนต์เก๋งขับผ่านมาหน้าบ้านด้วยความเร็ว จากนั้นได้ยินเสียงรถเบรกดังมาก จึงหันไปพบว่ารถเก๋งได้หักหลบรถกระบะสีดำที่ขับชะลออยู่ด้านหน้า ก่อนที่รถเก๋งจะพุ่งชนราวสะพานอย่างแรง ตนพร้อมเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ ก็พบมีผู้บาดเจ็บสองราย จึงทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคนออกจากรถ และโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ